มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โซเชียลรับไม่ได้ลุงพลสร้างเรื่องอีกค่ะ เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 64 เวลา 20:25 นาทีหลังจากที่ลุงพลนะคะ เดินทางกลับมาที่บ้านได้ทำพิธีไหว้พญานาค โดยมีกลุ่มยูทูบเบอร์รายล้อมเป็นจำนวนมากนะคะ และก่อนที่จะเข้าบ้านพ่อของลุงพล ได้นำน้ำมนต์ที่ผ่านการทำพิธีใส่ขมิ้นกับใบส้มป่อย ราดไปที่ศีรษะของลูกชายตามความเชื่อ เพื่อล้างมลทินต่างๆนะคะ โดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพภายในบริเวณบ้าน ทราบเพียงว่าในบ้านมีผู้เฒ่าผู้แก่ของบ้านกกอกอาทิยายอุ่น อวนวัง เข้ามาทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือเพื่อรับขวัญเป็นสิริมงคล และในวันพรุ่งนี้นะคะ 4 พฤษภาคม 64 จะมีชาวบ้านเข้ามาทำบายศรีสู่ขวัญลุงพลอีกด้วยค่ะ โดยในการเดินเข้าบ้านมีเหล่ายูทูบเบอร์มาคอยขวางกั้นนะคะ ไม่ให้ใครมาจับตัวลุงพล ซึ่งลุงพลเองก็เดินเข้าบ้านโดยไม่พูดกับผู้สื่อข่าว นอกจากคนใกล้ชิดของตนเอง งานนี้นะคะโซเชียลถึงกับไม่พอใจในสิ่งที่ลุงพลทำนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ